หลายคนคงเคยเจอแบบนาวใช่ไหมคะ ที่ว่ากำลังเล่นแชทกับเพื่อนหรือว่าอ่านไลน์เนี่ย เพื่อนส่งสติกเกอร์ที่หน้าคล้ายตัวเองมา ตัวการ์ตูนเหล่านี้นะเขาเรียกว่าอวตารค่ะ ไม่ใช่ชนเผ่าตัวสีฟ้าๆนะ ใครที่ยังไม่มีอวตารนะคะ แล้วก็อยากสร้างอยากรู้วิธีการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้มาทำไปพร้อมๆกับนาวกันเลยค่ะ อวตารเนี่ยมีทั้ง Facebook แล้วก็ LINE เลยนะคะ เราจะมาเริ่มปรับแต่งอวตารใน Facebook กันก่อน โดยที่กดไปที่แอปพลิเคชัน Facebook บนสมาร์ทโฟนนะคะ จากนั้นนะคะเรากดไปที่แท็บเมนูตรงนี้นะคะ ที่เป็นขีด 3 ขีด ถ้าเกิดเป็นมือถือ Android นะคะ จะอยู่ที่มุมขวาบนค่ะ เรากดไปเลย จากนั้นนะคะก็เลื่อนหาปุ่มดูเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็หาคำว่าอวตารหรืออวตารค่ะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเข้าสู่การปรับแต่งอวตารของเราเลยค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเขามีสีผิวหลากหลายให้เราเลือกเลยนะคะ หลังจากที่เราเลือกสีผิวเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกโครงหน้า รูปร่างหน้าตาจมูกปากของเราได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน เราปรับแต่งได้ตามใจเราเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจค่ะว่าที่ปรับแต่งเนี่ยมันหน้าเหมือนเราหรือเปล่า เราก็สามารถกดเปิดกล้องหน้าที่อยู่มุมขวาบนได้เลยค่ะ เพื่อเทียบว่าหน้าอวตารกับหน้าเราเนี่ยมันใกล้เคียงกันหรือยังนะคะ พอเช็คดูว่าเป๊ะแล้วก็กดเรียบร้อย แค่นี้เราก็ได้อวตารมาครอบครองแล้วค่ะ นาวมีอวตารแล้วค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าอวตารใน Facebook เนี่ยใช้งานได้หลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะไปตั้งเป็นโปรไฟล์ตัวเองนะคะ เอาไว้แชร์บนไทม์ไลน์หรือว่าจะใช้เป็น background ในการใส่ข้อความต่างๆนะคะ และก็ใช้เป็นสติกเกอร์ตอบใน message ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เอาอวตารเนี่ยไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเพื่อนๆได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีอวตารแล้วนะคะ ลองเอามาเม้นอวดกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อวตารของ Facebook จบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอวตารของ LINE กันบ้างดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่กดไปที่แอปพลิเคชัน LINE นะคะบนสมาร์ทโฟน กดไปที่โปรไฟล์ของตัวเองค่ะ เขาจะมีปุ่มอวตารตรงนี้นะคะ เราแค่กดเข้าไปเลย แล้วแป๊บหนึ่งแล้วก็มาปรับแต่ง LINE Avatar กันดีกว่าค่ะ พอเรากดปุ่มอวตารแล้วนะคะ ระบบก็จะถามว่าเราจะสร้างอวตารหรือเปล่านะคะ ก็กดสร้างอวตารไปเลย จากนั้นนะคะก็จะขึ้นกรอบกล้องหน้ามาให้เราภาพหน้าตัวเองกับกล้องค่ะ จนกว่ามันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดถ่ายรูปค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะประมวลผลค่ะ แล้วก็สร้างอวตารของเรามาทั้งหมด 3 แบบ มีหน้าน้องแมวด้วย แล้วเราก็เลือกนะคะที่ใกล้เคียงกับเราที่สุด แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ายังไม่เหมือนเรานะคะ นาวก็จะขอแก้ไขอีกรอบหนึ่งค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเอาอวตารของเราเนี่ยออกไปวิ่งเล่นในโลกของความจริงได้ด้วยนะคะ ทั้งแบบภาพนิ่งแล้วก็แบบเคลื่อนไหวค่ะ ซึ่งวิธีนี้นี่เรียกว่า AR หรือว่า Augmented Reality นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวเหงานะคะ สามารถเอาอวตารอื่นๆ เข้ามาร่วมแจมได้ด้วยนะ อวตารเวอร์ชันไลน์ค่ะ เหมือนไหมเหมือนไหมนาวบอกเลยนะคะว่านาวชอบการปรับแต่งอวตารใน LINE มากๆ เพราะว่าเขาทำได้เยอะมากๆนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่ามีการปรับแต่งหูจมูกปากตาเสื้อคิ้วอะไรได้หลากหลายรูปแบบมากๆ เป็นเหมือนการ์ตูนแบบตลกๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้คล้ายๆนะแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน แล้วเราจะใช้อวตารของเรานะคะ ไปตั้งเป็นโปรไฟล์ก็ได้นะลองดูก่อนนะคะ เปลี่ยนอวตารเป็นโปรไฟล์ของเราเองนะคะ เราสามารถนี่เลยเลื่อนเลื่อนเลื่อน ปรับแต่งอิริยาบถต่างๆนะคะ เพื่อที่ใช้เป็นโปรไฟล์หรือว่าใช้แทนสติกเกอร์ไลน์ได้นะคะ ปรับแต่ง background หรือท่าทางต่างๆ ทั้งแบบภาพนิ่ง แล้วก็แบบเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะ ปรับแต่งพื้นหลังซะหน่อย ขอน่ารักน่ารัก สีชมพูไปเลย จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดอยากได้แบบภาพนิ่งก็กดแชะเดียวตรงกลางนี้นะคะ ถ้าอยากได้แบบเคลื่อนไหวก็กดค้างไว้ค่ะแบบนี้ แล้วก็มีเสียงเราเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็กดต่อไป เลือกภาพนิ่งที่เราอยากให้มันมีนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น นี่ไงเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ วันนี้เพื่อนต้องทักนาวมาแน่เลยค่ะว่านาวมีโปรไฟล์ใหม่ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะในการสร้าง Facebook Avatar แล้วก็ LINE Avatar ส่วนตัวเพื่อนชอบอะไรคะ เพราะว่านาวเนี่ยชอบ LINE Avatar มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีลูกเล่นให้เล่นเยอะเลย จะใช้เป็นรูปส่งให้เพื่อนหรือว่าเป็นสติกเกอร์ไลน์ต่างๆนะคะ สามารถทำเป็นแบบ action ได้ด้วยนะ เพื่อส่งให้เพื่อนสนุกกันมากๆเลยค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด see first กดทุก ๆ อย่างเลยนะคะ ให้กับช่องแบไต๋ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นาวไปสร้างอวตารตัวใหม่เพิ่มดีกว่า บ๊ายบาย
คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริง ๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ